สวัสดีครับ จากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมจอ Android นะครับผมติดตั้งใน Sport Cruiser นะครับผม Toyota คันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เอารูปสวยงามนะครับผมฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นบลูทูธ map นะครับผมโทรเข้าโทรออกบลูทูธนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับโหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับผมสามารถโหลดแอปมาเพิ่มเติมได้ไม่ว่าเป็น YouTube นะครับผมหรือแอปต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดนะครับผมมี Android Auto ก็มีนะครับผม สามารถโหลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รวมไปถึงกล้องหลังนะครับผมยังรองรับกล้องหลังด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจติดกล้องหลังสามารถ ซื้อมาติดได้เลยนะครับผม นะครับ ฟังก์ชันหลักๆนะครับผม นี่ครับ map ก็ได้นะครับผมลงอินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมสามารถเข้าได้เลยนะครับบลูทูธกับมือถือก็ได้ ครับสายวางสายได้จากหน้าจอนะครับผม FM AM ได้หมดนะครับนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับขอบคุณครับ